คลิปนี้ครับเราจะมาจับตามองฟอร์ม Nicolo Barella กองกลางเทคนิคดีฟอร์มแจ่มจากอินเตอร์มิลานกันครับ โดยก่อนไปดูเส้นทางค้าแข้งและฟอร์มของนักเตะ ผมปุกกี้คิงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องของเรา และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปดูฟอร์มนักเตะรายนี้กันเลยครับ เรามาเริ่มต้นที่ไทม์ไลน์ของบาเรลล่าก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน บาเรลล่าครับในวัย ยี่สิบสี่ ปี เริ่มต้นเส้นทางสายลูกหนังกับไกอารีนะครับในทีมเยาวชนตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก็ได้เล่นในทีมชุดใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเก้า นะครับเรียกว่าเจ้าตัวก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมไกอารีได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะโดยจุดเด่นของเจ้าตัวครับคือเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็เทคนิคในการครองบอลที่ดี และในที่สุดครับเจ้าตัวก็ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ของอิตาลีในช่วงเวลาดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากอินเตอร์ครับเห็นแววของบาเรลล่าก็เลยทำการขอยืมบาเรลล่ามาใช้งานหนึ่งฤดูกาลนะครับ ด้วยค่ายืมราว สิบสอง ล้านยูโรในช่วงฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมาถึงก็ได้ลงสนามครับเรียกว่าได้ลงสนามพอสมควรเลยในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ และก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับอินเตอร์ก็เล็งเห็นแล้วว่านักเตะคนนี้มีประโยชน์กับทีมนะครับก็เลยได้ขอซื้อบาเรลล่ามาในราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรและฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเจ้าตัวก็สามารถรักษามาตรฐาน แล้วก็ฟอร์มเรียกว่าโดดเด่นขึ้นมาในยุคของคอนเต้นะครับแล้วก็มีข่าวว่าคอนเต้เนี่ยชอบนักเตะรายนี้มากๆนะครับ จนท้ายที่สุดครับบาเรลล่าแล้วก็อินเตอร์ก็สามารถคว้าแชมป์ซีเรียมาครองได้ในฤดูกาลล่าสุดนั่นเองครับ คราวนี้ครับเรามาดูกันว่าบาเรลล่าเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์ไหนมีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรนะครับ บาเรลล่าครับเป็นมิดฟิลด์ที่เด่นในเรื่องของการขับเคลื่อนบอลตรงกลางสนามนะครับถ้าเรานึกถึง มิดฟิลด์รูปร่างไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนเกมรุกทางกลางสนามได้ดีเนี่ยก็เขาน่าจะมีสไตล์คล้ายกับลูก้าโมดริช ซึ่งถนัดเท้าขวาครับบาเรลล่าแต่ก็เท้าซ้ายก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกัน อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าแผนของคอนเต้เนี่ยจะเป็นระบบ สามห้าสอง เติมเกมริมเส้นด้วยวิงแบ็กดังนั้นมิดฟิลด์ตรงกลางครับต้องมีเทคนิคที่ดีแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการออกบอลนะครับพาบอลจ่ายบอลขึ้นไปทำเกมได้นะครับซึ่งบาเรล่าทำได้ดีมากแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เล่นแล้วรู้สึกเนียนตาพอสมควรเลยนะครับคือไหลลื่นมากตรงนี้เนี่ยทำให้เกมของอินเตอร์เนี่ยสามารถขับเคลื่อนจากตรงกลางได้โดยที่ไม่มีปีกยืนสูงคอยช่วยทำเกมริมเส้นก็จริงครับ แต่ว่าตรงกองกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของบอสวิชนะครับอิริกเซนแล้วก็บาเรล่าเนี่ยคอยเคาะบอลหาช่องหาเหลี่ยมในการทำเกมรุกโดยส่งบอลให้กองหน้าหรือว่าส่งให้วิงแบ็กนะครับขึ้นไปเติมเกมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าบาเรล่าเนี่ยมีความคล่องตัวแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลมากๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้อินเตอร์คว้าแชมป์ในฤดูกาลล่าสุดครับ โดยหากเรามาดูสถิติจาก WhoScored นะครับ เราจะพบว่าบาเรลล่าเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของการจ่ายบอลด้วยเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง แปดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นกองกลางที่จ่ายบอลได้ดีนะครับ และในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยยังมีการจ่ายบอลยาวๆสวยๆนะครับ เฉลี่ย สอง ครั้งต่อเกม นั่นหมายความว่าตัวนักเตะเนี่ยสามารถที่จะทำเกมเรื่องของการจ่ายบอลพองถ่ายบอลออกจากแดนกลางไปสู่หน้าสู่ริมเส้นได้นะครับ และยังมีเทคนิคที่ดีครับ ค่อนข้างจะเสียบอลยาก แล้วก็จ่ายบอลออกจากเท้าได้ดีเลยทีเดียว ส่วนเกมรับครับ เจ้าตัวจะไม่ใช่ตัวปะทะนะครับ จะออกเป็นแนวคอย cover คอยวิ่งไล่ เป็นกองกลางสไตล์ขยันช่วยแย่งบอลมากกว่านะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกได้ดี เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไป เรื่องการเข้าปะทะแล้วก็การตัดบอลเนี่ย เจ้าตัวอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับ เพราะว่าด้วยรูปร่างก็ไม่ได้สูงใหญ่ แล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งแบบกองเต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เรื่องการดวลลูกกลางอากาศการเข้าปะทะเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเด่นมากนัก แต่ว่าจะเป็นพึ่งงาน เรียกว่าขยันแล้วก็คอยเปลี่ยนจังหวะบอลนะครับ จากรับสู่รุกได้ดีนะครับ โดยรวมครับสไตล์ของบาเรลล่าจะมีความคล้ายกับลูก้าโมดริชพอสมควรด้วยรูปร่างที่ไม่ได้สูงใหญ่ เน้นอาศัยเทคนิคดีความคล่องตัวการจ่ายบอลนะครับ มีลูกไขว้เชิงเทคนิคนะครับ เลี้ยงกินตัว ถือว่าบาเรลล่าเนี่ยใกล้เคียงกับลูก้าโมดริชมากๆนะครับ ซึ่งหากทีมไหนเนี่ยที่ต้องการมิดฟิลด์สไตล์เทคนิคดีๆ แบบบาเรลล่าเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนถ้ามีการเลือกมิดฟิลด์คนนี้ลงไปเป็นหนึ่งในกองกลางของทีมนะครับ คราวนี้เรามาลองดูกันครับว่า บาเรลล่าเนี่ยมีข่าวกับทีมไหนบ้าง มีใครให้ความสนใจบ้างนะครับ ซึ่งบาเรลล่าเองเนี่ยได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ ในการลงสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือแม้กระทั่งรอบคัดเลือกก่อนที่จะมายูโรก็ตามเนี่ย ทีมใหญ่ๆเริ่มมีการจับตามองสถานการณ์ของนักเตะพอสมควรนะครับ ซึ่งก็มีข่าวมากมายกับทีมดังทั่วยุโรปครับ ทั้งบาเยิร์น บาร์ซ่า เรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด แล้วก็รวมถึงลิเวอร์พูลด้วย ซึ่งถือว่าลิเวอร์พูลก็มีความสนใจนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักในตอนนี้ แล้วก็ในขณะนี้เองเนี่ยก็ยังไม่มีทีมดังที่มีข่าวจริงจังจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ เราอาจจะต้องดูว่าหลังจากเสร็จศึกยูโรแล้วสถานการณ์ของเจ้าตัวจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าอินเตอร์เนี่ย ประสบปัญหาเรื่องของการเงิน แล้วก็มีข่าวว่าจะปล่อยนักเตะออกไปนะครับ แต่ว่าข่าวที่เราเห็นกันก็จะมีนักเตะหลักๆที่มีข่าวเลยเนี่ยก็คือจะมีฮาคิมี่นะครับ ซึ่งก็เป็นแบ็คขวา น่าจะทำราคาได้แล้วก็อินเตอร์ก็น่าจะพร้อมปล่อย นักเตะรายนี้มากกว่านะครับ โดยบาเรลล่าเองเป็นนักเตะอิตาลีแล้วก็น่าจะเป็นขุนพลคนหนึ่งที่เติบโตนะครับแล้วก็เป็นแกนหลักของอินเตอร์ต่อไปในอนาคตนะครับ แต่หากว่ามีข้อเสนอดีเข้ามาจริงๆเนี่ยอินเตอร์ก็น่าจะพร้อมปล่อยเพื่อเอาเงินมาพัฒนาทีมแล้วก็ทำให้ทีมอยู่รอดต่อไปครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นการรวบรวมข่าวพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง เพื่อนๆก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผิดพลาดประการใดทางทีมขออภัยมาณที่นี้ด้วย และฝากสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมปูกิ๊กคิงก็ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ